สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะเข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวราศีมีนลัคนามีนค่ะประจำเดือนมีนาคม 2568 นะคะชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มีนาคมถึง 12 เมษายน EP นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมนะคะซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างค่ะอาจจะไม่ตรงเลยก็ได้บางเคสสามารถสลับกันได้นะคะเป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกันดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ดูเพื่อเป็น guideline นะคะหรือดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่นะคะที่ไม่กำลังจะเปิดและอ่านให้ฟังนี้ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลยในความสัมพันธ์นะคะจนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวนะคะที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองค่ะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะชาวราศีมีนลัคนามีนค่ะและยินดีต้อนรับชาวส่องที่มาส่องชาวมีนเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าในอดีตที่ผ่านมาค่ะชาวราศีมีนลัคนามีนคุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ขอดูอดีตหน่อยนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะเป็นไพ่เด็กถือเหรียญนะคะ ไพ่ The Magician ค่ะ ไพ่ Judgment ค่ะ และเป็นไพ่ห้าไม้เท้าชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะในอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะเคยคุยนะคะอยู่ในความสัมพันธ์เนาะกับชาวธาตุดินนะคะพฤษภกันมังกรมีชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูด้วยแล้วก็มีชาววันพุธนะคะอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาหรืออาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณหรือคุณน้อยกว่าเขาก็ได้นะคะคุยกับใครก็ได้ค่ะไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้นในอดีตที่ผ่านมานะคะชาวราศีมีนลัคนามีนบางคนเนี่ยนะ อยู่ในความสัมพันธ์ที่เพิ่งเริ่มต้นทำความรู้จักกันนะคะอยู่ในความสัมพันธ์ที่เพิ่งจะเขาเรียกว่า รู้สึกว่า เพิ่งหากันเจอแบบประมาณว่าทำไมไปอยู่ไหนมาตั้งนานอะไรเงี้ยทำไมเพิ่งหากันเจอไปอยู่ตรงไหนมาอะไรประมาณนี้ค่ะมันเป็นความรู้สึกแบบนั้นนะคะเป็นความรู้สึกที่ อยากทำความรู้จักต่อเป็นความรู้สึกที่ ไม่เคยเจอ ไม่เคยรู้สึกแบบนี้ไม่เคยเจอใครแล้วรู้สึกแบบนี้อะไรประมาณนี้นะคะ2นะคะชาวราศีมีนบางคนอาจจะเคยอยู่ในความสัมพันธ์ที่มีผลประโยชน์ต่างตอบแทนมีไพ่เด็กถือเหรียญนะคะผลประโยชน์ต่างตอบแทนในที่นี้ไม่ใช่แค่อาจจะไม่ใช่เรื่องเงินหรืออาจจะเป็นเรื่องเงินเนาะหรืออาจจะเป็นเรื่องราวของความมั่นคงหน้าที่การงาน support ซึ่งกันและกันอะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะ3นะคะชาวมีนบางคนอาจจะมีคนเก่าๆวนเวียนกลับเข้ามาคุยก็ได้เช่นเดียวกัน ประมาณนี้นะคะหรืออีกกรณีหนึ่งนะ เป็นชาวมีนที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่มีคนอื่น มีชาวบ้าน1ชาวบ้าน2ชาวบ้าน3เข้ามาคอมเมนต์ในความสัมพันธ์เข้ามายุ่งวุ่นวายนั่นแหละ นะคะทำให้ความสัมพันธ์นี้มัน แลดูหงุดหงิดอะ นะคะประมาณนี้ก็ได้เนาะอันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมานะคะของชาวราศีมีนลัคนามีนถ้าหากว่าใครที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วนะคะสามารถสคริปต์ข้ามผ่านคลิปนี้ได้เลยแสดงว่าหน้าไพ่นี้ไม่ใช่หน้าไพ่ของคุณค่ะไม่ต้องนำไปคิดเยอะคิดมากนะคะเพราะว่าเป็นแค่ดวงโดยรวมเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าบรรยากาศความรักความสัมพันธ์สถานการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะกับชาวราศีมีนลัคนามีนในช่วงเดือนมีนาคม 2568 เป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกเป็นไพ่หนึ่งถ้วย ไพ่แฮงแมนค่ะ ไพ่คิงถือถ้วยนะคะ และเป็นไพ่ Justice ค่ะชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะ บรรยากาศความรักความสัมพันธ์สถานการณ์ต่างๆนะคะที่อาจจะเกิดขึ้นนะในช่วงเดือนมีนาคมนี้ สำหรับชาวมีนบางคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่เพิ่งจะเริ่มต้นนะคะมองว่ามันจะยังไม่ได้มีการพัฒนาความสัมพันธ์ที่ไปมากกว่าที่เป็นอยู่นะคะ เนาะก็คือสถานะยังคงเท่าเดิมนะคะแต่ว่า จะมีโอกาสเนาะที่จะได้ทำความรู้จักกันมากขึ้นสนิทสนมกันมากขึ้นนะคะด้วยอันที่อดีตที่ผ่านมาเป็นไพ่เด็กถือเหรียญเนาะแล้วใน สถานการณ์ช่วงเดือนมีนาคมนะคะได้เป็นไพ่คิงถือถ้วยนะคะก็มองว่า ในเรื่องราวของความรู้สึกนะคะจะเพิ่มมากขึ้นนะคะแต่ในเรื่องของสถานะอาจจะยังคงติดอยู่ที่เดิมเพราะว่าได้เป็นไพ่แฮงแมนอยู่นะคะส่วนชาวมีนบางคนเนี่ยถ้าหากว่า ได้พูดคุยทำความรู้จักนะคะคบกันมาสักระยะหนึ่งแล้วอะนะคะในช่วงเดือนมีนาคมนี้ก็มีเกณฑ์มีโอกาสนะคะที่จะ เขาเรียกว่าอะไรอะ มีการขอเป็นแฟนหรือขอมั่นขอแต่งงาน อะไรประมาณนี้ก็ได้เพราะว่าเป็นไพ่หนึ่งถ้วยนะคะเป็นไพ่ ของโอกาสที่จะทำให้ความสัมพันธ์นี้แฮปปี้มากขึ้น นะคะเป็นความสัมพันธ์ที่ ดูมั่นคงมากขึ้น นะคะประมาณนี้ก็ได้นะคะก็เป็นบรรยากาศที่ อบอุ่น นะคะด้วยพลังงานของไพ่หนึ่งถ้วยนะคะและพลังงานของไพ่คิงถือถ้วยนะคะก็อบอุ่นดีแต่ว่าต้องระมัดระวังความดราม่านิดหนึ่งนะคะในเรื่องราวของความคิดความเครียดความวิตกกังวลอะไรต่างๆถ้าหากว่าไม่ใช่ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ระหว่างคนสองคนแล้วอะค่ะอย่าเอามาเกี่ยวข้องนะคะประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าความคิดและความรู้สึกนะคะ ของชาวราศีมีนลัคนามีนกับคนคนนั้นที่คิดถึงนะคะไม่ว่าคนคนนั้นที่ชาวมีนคิดถึงจะเป็นใคร อยู่ในสถานะไหนเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าคุณและเขาคิดและรู้สึกอย่างไรต่อกัน ขอดูของชาวมีนก่อนเนาะขอดูความคิดและความรู้สึกของชาวราศีมีนลัคนามีนค่ะ ชาวราศีมีนลัคนามีนคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนคนนั้นนะคะ มาดูกัน ไพ่ใบแรกเป็นไพ่ฮาลาฟันค่ะ ควีนถือถ้วยนะคะ สองเหรียญค่ะ และเป็นไพ่เด็กถือดาบชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะ คุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนคนนี้ ตามหน้าไพ่นะคะ คุณยังรู้สึกแอบรู้สึกลังเล นะแอบรู้สึกไม่มั่นคง ทั้งที่ในเรื่องราวของความสัมพันธ์มันเหมือนแทบจะ ไม่ได้มีอะไรเลยอะมันเล็กน้อยมากๆสำหรับปัญหาหรืออุปสรรคหรือการปรับจูนเข้าหากันคือมันเล็กน้อย ปัญหามันเล็กน้อยค่ะแต่ว่ามันแค่รู้สึกหงุดหงิดแค่รู้สึกทำให้ ไม่มั่นใจเท่านั้นเองนะคะ คุณอย่าเป็น queen drama king drama นะในเดือนนี้เพราะไม่อย่างนั้นนะคะมันจะทำให้ความสัมพันธ์นี้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งได้ง่ายๆนะเพราะว่าคุณแคร์เขานั่นแหละคุณคิดเยอะนะคะแล้วก็เหมือนกับ คุณไม่แน่ใจไปเองทั้งที่ความสัมพันธ์นี้มันจะดูดีอะนึกออกปะ เพราะยังไงคุณก็ถือคนคนนี้ไว้อยู่แล้วอะแต่เพียงแต่ว่าคุณอาจจะต้องการอะไรที่มากไปมากขึ้นกว่านี้มั่นคงมากกว่านี้รวดเร็วมากกว่านี้อะไรประมาณนี้ค่ะแต่ทุกที่สิ่งทุกอย่างมันยังไม่ได้ดั่งใจมันเลยทำให้ตัวคุณคิดลบ คิด แบบวิตกกังวลกับความสัมพันธ์นี้กับคนคนนี้อะไรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าคนที่ชาวราศีมีนลัคนามีนคิดถึงนะคะคนคนนั้นคิดและรู้สึกอย่างไรกับชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะมาดูกัน ไพ่ใบแรกค่ะเป็นไพ่3เหรียญนะคะ ไพ่8ถ้วยนะคะ ไพ่เดทค่ะ และเป็นไพ่คิงไม่ใช่คิงสิอัศวินถือเหรียญชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะคุณ อาจจะกำลังนึกถึงนะคะชาวธาตุดินนะคะพฤษภกันมังกรมีชาว ราศีตุลลัคนาตุลธาตุลมนะคะมิถุนตุลกุมด้วยเนาะมีชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคุณและเขาอาจจะอายุต่างกันมากๆเลยก็ได้เช่นเดียวกันนะคะคุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้นคนคนนี้คิดแล้วรู้สึกอย่างไรกับคุณเขาอยากจะปรับความเข้าใจ เขาอยากจะพูดคุยเขาอยากจะสื่อสารเขาอยากจะเติมเต็ม ช่องว่างในสิ่งที่เราไม่เข้าอกไม่เข้าใจกันนะคะเพราะเขากลัวว่าสักวันหนึ่งคุณจะหันหลังให้เขาคุณอยากจะจบความสัมพันธ์นี้นะคะเขา ถึงแม้ว่าความสัมพันธ์นี้มันจะหยุดนิ่งอะแต่เขาก็ไม่ได้อยากที่จะปล่อยความสัมพันธ์นี้ไป นะคะประมาณนี้อันนี้ก็คือความคิดและความรู้สึกของคุณและเขาที่มีต่อกันนะคะซึ่งสามารถสลับกันได้เป็นไวเวอร์ซ่าได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมีนลัคนามีนกับคนที่คุณคิดถึงเป็นอย่างไรไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะคะว่าเอาคำมันคืออนาคตอนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังและก็รับชมค่ะ เอาคำใบแรกนะคะได้เป็นไพ่เด็กถือไม้เท้าค่ะ ไพ่ Empress ไพ่อัศวินถือถ้วยนะคะ และเป็นไพ่ Temperance ค่ะชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะในส่วนของเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ก็ในอนาคตจะมีการ เปลี่ยนปรับปรุงแล้วก็เปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์หมายถึงว่าปรับปรุงปรับจูนเข้าหากันนะคะแล้วก็ความสัมพันธ์นี้มันจะได้รับโอกาสที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์ไปมากยิ่งขึ้นนะ ประมาณนี้ค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะให้กับชาวราศีมีนลัคนามีนขอคำแนะนำค่ะ คำแนะนำใบแรกนะคะไพ่9ถ้วย ไพ่7เหรียญนะคะ ไพ่6ถ้วยค่ะ และเป็นไพ่ The Fool ชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะในส่วนของคำแนะนำไพ่บอกว่าใจเย็นๆนะคะใจเย็นๆอย่าเพิ่งคิดเยอะคิดมากอย่าเพิ่งวิตกกังวลอย่าเพิ่งอะไรทั้งนั้น นะคะ ความสัมพันธ์นี้ ต้องค่อยๆปรับเข้าหากัน ค่อยๆรดน้ำค่อยๆพรวนดินนะอย่ากดดันความสัมพันธ์แล้วคุณจะมีความสุขเนาะประมาณนี้นะคะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ค่ะคอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กันมาตลอดนะคะ สำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID เข้ามาสอบถามรายละเอียดค่ะหรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะไม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไม่อัปเดตขึ้นมาสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะไว้เจอกันในคลิปถัดไปขอบคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะ